โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองม้า ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลหนองม้า อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ จำนวนหมู่บ้านในพื้นที่รับผิดชอบ 7 หมู่บ้าน ประชากร 2,096 คน อสม. 38 คน ภาษาที่ใช้ภาษาอีสานและภาษาส่วย
อ่อนมองเกิดสตางค์ใส่หนี่ทกสต่อปนออนมองไกลเบอร์ รวยเด้อรวยเด้อแซมสายเอ้ย
ได้จัดกิจกรรมแล่นโฮมบุญ เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนได้หันมาออกกำลังกาย และได้ร่วมกันทำบุญ ทานอาหารเช้าร่วมกัน เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โครงการกำลังใจเที่ยวปันสุข เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ด้วยความเสียสละและเข้มแข็งของอสม.ในช่วงที่มีการเฝ้าระวังการระบาดของโรคโควิด-19 กิจกรรมเฝ้าระวังโรคโควิด-19 ได้มีการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้มีการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน โดยอสม.เป็นแบบอย่างที่ดีในชุมชนในการใช้หน้ากากอนามัยอย่างสม่ำเสมอ การส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ โดยการออกกำลังกายด้วย E75 เพื่อส่งเสริมการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และการออกกำลังกายด้วยยางยืด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อแขนขาและลำตัวให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่ว
ครับ
การเจาะเลือดเพื่อค้นหาภาวะซีดจากการขาดธาตุเหล็กในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนประถมศึกษา เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านร่างกายและเชาวน์ปัญญาที่ดี ให้ความรู้เพื่อเฝ้าระวังการใช้สารเคมีในเกษตรกร ส่งเสริมการผลิตและใช้ปุ๋ยอินทรีย์ และวิธีทางธรรมชาติในการกำจัดศัตรูพืช